ตัวลีเติ้ลสองฟลึบฟลึบ เอ้าคือผ่านเดี๋ยวคืนนี้นี่ สอง สามมาเดี๋ยวที่ซื้อน้ำเดียวดีกว่า อ่ะถือไว้เติ้ลนั่งลงเติ้ลนะ นั่งลงเลยเออสอง นี่ เดี๋ยวที่ให้พี่น้องเบิ่งอีก หกตัว ตัวงามเลย โอ้พายแฟมิลี่สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ มื้อนี้เราพาพี่น้องมายามตุ้มปลาเอียนครับตอนเซอร์ไม่ได้เซอร์เบิ่งเด้อเพราะว่าฟ้าวพี่น้องฝนมันละตก ฝนมันละตกเลยฟ้าวมาเซอร์ กล้องก็ไม่ได้มา อ่ะโอเคครับ ลุ้นไปด้วยกัน มันมาในเด้อปูเด้อยาเด้อ หกเถอะเนาะ เออ วาย อย่างวะ อะไรวะ โอ้โห มีครับ หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม มาถือ ไป เบอร์ที่สองพี่น้องอู้อู้ อ้าว โบ หลังที่สองคือเปิดขึ้นนี้นี่พัด ไม่เขาลักยอเลยบ่พี่น้อง <laughs> โอ้ มันมาเด้อปูเด้อยาเด้อ เฮ้ยมีเอ้า ปลา เฉย ปลากังอีหลี <laughs> เป็นปลากังอีหลีพี่น้องเลย เฮ้ยเอ้า <laughs> เอ้ยโทษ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 ไป หลังต่อไป ฮะ เสือ มีกึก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 มีแน่นอนแบบนี้ โอ้ไซส์สวยเลยครับ ว้าว ไซส์งามเลยพี่น้อง โอ้สุดยอดสุดยอดไป หลังนี้ก็มี โอ้ มีสามหลังเลย หลังนึงเป็นป่าพี่น้อง <laughs> ยังมีผาดเลยได้ <laughs> ไปหลังต่อไปพี่น้อง ไอเสือไปนี้ได้เนาะ
อืม แบบนี้
มองเลยฮะ นี่บอก แต้ว หลังนี้ฟาวครับ ไม่มีอะไร หลังนี้กับบ่มีหยัง บ่มีพะเลเลยหลังนี่ หู ตุ้มกับเบียวหอมปะ อ่ะถือ มาครับพี่น้อง เหลืออีกสองหลัง สองหลังสุดท้าย สองหลังสุดท้ายของหมายนี้เด้อ ผมเสิร์ฟไว้สามหมายพี่น้อง สามหมาย มา <laughs> ไส้เดือนตัวหนึ่ง เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งไส้เดือน
ไม่ไปเดินดิ
ไส้เดือนตัวหนึ่ง โอ้ยเดี๋ยวปล่อยไปตัวนี้ ไส้เดือนเหรอ ไส้เดือนเล็ก มา สุดท้ายพี่น้องหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายเป็นยังไง มาโอ้ยตุ่มคืออีกเนาะบัดนี้เนาะ มาแล้วแล้วเฮ้ย อ้าวป่า
ไม่ดีวะ
<laughs> ปลาเฮาอีกเลยพี่น้อง อ้าว แบบนี้ก็ได้เหรอ
เจอแท้
ปลากัง <laughs> ไปโอเคครับไปไม้อื่น ไม้นี้เมิดละ มาครับพี่น้อง ฮอดอีหมายหนึ่งแล้วเด้อหมายนี้ผมเสื้อไว้3อัน ใส่ไว้3อัน มันจะเป็นยังไง โอ้โห โอ้ย เอียนน้อยตัวหนึ่ง <laughs> ปลาไหลเล็ก1ตัวครับ เห็นดินดินแห้งๆสันดอ มา ผมเสือไว้เสืออีน้อ จื้อมีข่อยใดพี่น้องฟ้าวพร้อมเมื่อวาน ฝนมันตกนะเป๊ะเป๊ะ เห็นละ ฟ้าวเสือผมเมื่อวาน หลังนี้บ่มีเพลือ ไม่มีอะไร มา หลังสุดท้ายของไม้นี้ โอ้โห ไม่มีอะไรครับ คือบีคือนี้วะ สงสัยผมทับมันแห้งพอได้นี่ ไป ไป ลงมาครับ หมายสุดท้ายพี่น้อง หมายนี้เสื้อไว้4อันถ้าจำบ่ผิด หมายนี้อยู่ข้างทางเลยนะพี่น้องเด้อ
เออไว้นี่ละเด้
<laughs> วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน ไปลุ้นน้ำเดียว ลุ้นไปด้วยกัน มันจะเป็นยังไง หมายนี้หาก เคยมาเสิร์ชเธอแรกพี่น้อง หากเคยมาเลยหมายนี้ หลังแรกไม่มีอะไร มันบ่มีเอียนบ่ได้เขาเสือเอาหมดแล้ว หรือเขาเสือเอาหมดแล้ว ตุงเอง ตุงบี อ่ะถือ ไปอีกสองหลังพี่น้อง โอ้ มันบ่มีปลาเอี้ยนมั่งหมายนี่ อ่ะ
น้ำมาท่วมไม่เลย
ไปหลังสุดท้าย โอ้มีได้ลุ้นแล้วล่ะหลังนี้เบิ่งละ เซ็ตบังลั่นเขาหมดแล้วนี่ ไอเสือไว้มองเลยฮะ
หน้าไปอีกหรือเปล่า
ทางหน้าอยู่บ่ไอมีได้เสือเลิกปานนั้น โอ้นี่โอ้จะจอนี่เนาะ
มีอยู่
โอ้ หลังสุดท้ายพี่น้อง
มีอยู่เนี่ย
ลุ้นไปน้ำเดียว เป็นยังไงครับเป็นยังไง เป็นยังไง โอ้
ว้าว
มันมาคอนอยู่ผีเบิด
มาลงเดียว
พี่น้องสองโตอยู่นี่ บ้า ใสงามเลยไปเดี๋ยวไปสรุปผลงานพี่น้อง
มาลงเดียว
โอ้มันมาคอนอยู่นี้เนาะ
แม่เป็นน้ำมันยังไง
โอเคครับมาสรุปผลงาน สรุปผลงานนะครับ ถือมาเต้น ตัวนี้สองไซส์สวยเลย สองตัวไซส์งามๆเลยพี่น้องนี่สอง ตัวลีเติ้ล สองฟลิปฟลิป เอ้าคือผ่านเดี๋ยวคืนนี้นี่
หมุนหัวกอเดียว
สอง
เอารถ
สามอ่ะเดี๋ยวที่ซื้อน้ำเดียวดีกว่า อ่ะถือไว้เติ้ลนั่งลงเติ้ลนะ นั่งลงเลยเออสอง สาม สามสี่ สี่ โอ้โห แป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> มันพันเดี๋ยวพี่น้องแป๊บหนึ่งเด้อโอ้จักน้องถือแบบเลยได้เดี๋ยวนี้
มันหมุนเลย
แป๊บหนึ่งเด้อเสียเวลาจังน้อยเด้อพี่น้องเอ้าเท่าเลยแล้วสี่ โอ้ย อะไรครับเนี่ย สี่ โอ้ตัวนี้ใส่งามเลยสี่ ห้านะ ใสสวยเลยครับ ห้า หก หก หมดแล้วบ่เฮ้ย หกหกหก แป๊บนึงครับ หกโต เจ็ดป่า
ปลาสองตัวได้
แปด ทั้งหมด8นะครับ ทั้งหมด8โอ้โห ใสงามเลยพี่น้องเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งในกล้องเด้อ เบิ่งพี่น้องผู้ ปาด ปาดผู้ โอ้โหถือว่าสุดยอดครับ เหยื่อที่ใช้นะ นี่ครับ เป็น หอยและปูนะผมซื้อโฮเซอร์พอพี่น้อง โฮเซอร์นะผมว่ามันซอยได้หลายเลยได้ เพราะว่าหนึ่ง หมายแบบนี้นะคนนะเขาซื้อเหยื่อปูเหยื่อหอยเหยื่อเขียดฟัก เหยื่อไส้เดินเขาซื้อหมดแหละพี่น้องเอ้ย เขามีได้ซื้อโฮเซอร์แบบนี้โฮเซอร์นะผมหากระซื้อเธอเลขผู้แรกเลยก็ได้ละไป แถวนี้นะ มีแต่ผมนี่ซื้อที่ว่าโฮเซอร์นะ คนอื่นเขาไม่ได้ใส่นะครับหัวเชื้อลองดูนะช่วยได้ครับหัวเชื้อช่วยได้เพราะว่ามันอะไรเธอกลิ่นแปลกๆเธอปลาเอียนมันเฮาก็ได้พี่น้อง แล้วก็ผมคิดว่ามันเอเธอยื้อเฮานะขึ้นเฮานะฟุ้งกระจายไกลไกลๆแล้วก็ปลาเอียนมันอยู่ไกลมันก็ได้กลิ่น อ่ะโอเคครับ สุดยอดเนาะ ไปผมก็ต้องขอตัวลาพี่และน้องไปสักนี้ด้วยครับเด้อ จังเจอกันคลิปใหม่คลิปใหม่ผมเอสเปกอะติดตามพี่น้องติดตาม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ